สวัสดีครับช่างวัดครับจากร้านแม็กการ์เด้นนะฮะอันนี้จะพามาดูเคสยางเปอร์เซ็นต์นะฮะ สำหรับใส่มาสด้าสองนะครับตัวเก่านะครับอันนี้จะเป็นเบอร์ หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ก็ตัวนี้สามารถใส่ได้เลยนะครับของติดรถมาจะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้า หกสิบ นะครับ อาร์ สิบห้า นะครับ นี่ครับดอกเต็มๆครับสวยๆครับ ดันลอปนะฮะ สามารถใส่ทดแทนได้เลยอันนี้ของเก่าของลูกค้าเนี่ยใส่มา หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ นะครับอันนี้เล็กไปนะครับบวกกับว่ายางเนี่ยหน้ากว้างเกินไปด้วยนะฮะ เนี่ยกระทะนะครับแค่ ห้าถึงหก นิ้วนะครับหกนิ้วเนาะ ใส่แค่หนึ่งแปดก็พอครับหรือหนึ่งเจ็ดก็สามารถก็ใส่ได้เหมือนกันครับสำหรับ หน้ายางนะอันนี้ยางเก่าแกก็ไม่เหลือแล้ว ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะฮะ นี่ก็ยางเปอร์เซ็นต์เราก็ทำการถ่วงให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนจุ๊บให้ใหม่ด้วยนะครับ นี่ฮะกลมๆเลยฮะสวยๆนะครับสามารถเช็คได้ด้วยนะครับว่ายางเราโยนเยอะหรือเปล่านะครับ เสร็จก็มาขัดกระทะให้ครับล้างทำความสะอาดให้เสร็จนะครับแหมดูแลยิ่งกว่ารถตัวเองอีกฮะ สุดยอดจริงๆกดลองน้ำด้วยครับว่ารั่วว่าซึมหรือเปล่านะครับเช็คให้หมดนะครับสำหรับยางเปอร์เซ็นต์ยางใหม่ก็ต้องทำนะฮะ นี่ช่างวิวดูแลเป็นพิเศษนะฮะ เช็ดน้ำยาคันนี้มีทำเบรกด้วยครับตรวจเช็คไปตรวจเช็คมาเบรกหมดอีกโอ้โห บานปลายเลยฮะ สุดยอดไปเลยครับ